เอาเรามาต่อจากไลฟ์สดนะครับ มึงงานขาสุรส
ขาดแนวแซ่บ
อันเนี้ยแซ่บ
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อค่ะ
ใส่มือตองซะสิ
พอดีละแซ่บ
พี่พี่มายืนตรงนี้ หันหน้ามา คุณยอมหันหน้ามาเอาไหม
ใช่แล้วบ่เนี่ย พร้อมแล้วบ่ของสุรสจ้ะงาน
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
นุ่ง
นัวผงชูรส เขาก็เอาตัวไม้เลยเด้
ตัวไม้ตัวนี้
เออ
ไม่เอาตัวเก่ามา ต้องใส่ต้องเปลี่ยนเป็นถ่านแล้วล่ะลูกอ่ะ
เอาตัวนี้มันเป็นสำหรับ ฝาแดงโอ้ ถาดอยู่ใส่พี่พี่ถาดยังไงห้องมือนั้นอยู่นี่
เอาทาแดงมันปะ
แมนแมน
ป้าเผ็ดอีหลีเลยนี่
เออ เนี่ยมึงหันน้องบ่ยิบอันหมูยอก็นั่นน้ำพี่มึงหันไปที่เวนแล้วก็เลย โอ้ย
ของสุรส
แมน
บ่มีผมมีรถคือจัง
บอกได้ผู้ที่รถ
พอแล้วลูกพอแล้ว
คือจังขาดยังไป
โอ้เอาถ่านมาใส่ลูกเอาถ่านมาใส่เลย
พี่มือยังนะไทย เอามา
โอ้
ก่อน
มาหอดแต่มาตำบักหุ่งคือถือว่าจะเลย
เว้ยไข่ต้มไข่ต้มอย่ามาไข่ต้ม
ต้มที่หลังใครมาต้มนี่ล่ะ
เจ็ดนาที
เออ
ป้าเป็นแต่เพชรแต่เป็นแต่ลูกกินบ่ได้ค่ะ
แต่ยังว่ามันเผ็ดพี่พี่สิกินแม่บ่ล่ะลูกเอาไหมบ่
ได้กินไปน้ำกับไห่ไปน้ำ
เอาไหมบ่เอามาย่ำเบิดจักเบิด
บ่เป็นหยังเออ
เอามาย่ำจักเบิดเลยแล้ว
โอ้ยกล่องโทษตาเพิ่นว่าใส่ปีกแต่ว่าพุ่นแบบเนียนแห้งกล่องโทษตาเพิ่น
เอาบ่นี่เอามาย่ำปุ่นหนึ่งหนู
ว่าเป็นหยังเอาซ้ำนี่แหละมันกินดอก
กินได้คือเก่าหั่นล่ะลองกินเมือง บ่เผ็ดดอก
ต้องฝึก
มี
กับผู้ดอนมันก็กินร่วมคือกับ
ไม่เพราะว่าโตขึ้น
นั่นมา
เอ้ย
เวลาเราไปเข้าค่าย
นั่นนั่นเร็วๆนี่เนี่ยกินกินหนูนี่ลูกวนต้มมาให้แล้ว
เอ้ยจานหน่อยโทษ
ไป
ข้าวโพด
ไปเฮ้า
เออไอ้เรื่องขีดวิสัย
บ่ต้องใส่ดอกเก็บอ่ะ
สุขาอนามัยบ่นี่
หืม
สุขาอนามัยบ่นี่
โอ้ยฮ้อนปานนี้ตายหมดแต่เสื้อโลก
เอาขึ้นไปอ่ะ
โอ้
โอ้ยยกเลยตีหนูโอ้
โอ้ เออ
เอ้ยลุงอ้วน
ไป
ก็ยาวมากกันเห็นอย่าง
ที่มือปะติงนะครับ
ไปแล้วค่ะ ตอนนี้
ถ้า วนวน
อุ้ยเดี๋ยวแซ่บ
เรื่อง มันแนวตั้งลองหามานะ
ถ้ากันแย่เม็ด นะ
มาเลย มา อืม แล้วไปเลยค่ะน้อง
เอากระติกอ่ะ กระติก
โอเค มือกินน้ำกัน โอ้ย ติด
เอา เอาไป ต้องเอาใส่นั่งไหม
แล้วแต่ไม่ใส่ก็ใส่ค่อยยิบใส่เตียงจังบอลเนี่ยก็ได้
แล้วแต่เลย
ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ
หรือปติงอยากถ่ายรูปก็ใส่
นี่ไงหนูก็
ถ่ายรูปลงติ๊กต็อกเจ้าเจ้ากระถ่ายสักหกเจ็ดวิวิดีโอน่ะ
บ้า
เออ
ให้จังไหน
เจ้าก็กดวิดีโอเจ้าก็ถ่ายเขาปุ่นจ้านี่เจ้าก็ถ่ายว่นมากแล้วก็พ่อ
ถ่ายในติ๊กต็อกน่ะบ่ลุงว่า
บอถ่ายข้างนอกเลยถ่ายวิดีโอข้างนอก
ถ่ายกล่องห้องนี่มันบ่
แมนต้องไปตัดแปลงเอา
แล้วก็ยังไปลงใน ติ๊กต็อก
บ่
ไหนอ่ะ
มึงสิถ่ายให้เจ้าก็มึงเจ้าก็ถืออันนี้ขึ้นใส่หน้าเจ้าของบ้านเนี่ย โอ้ถ่ายแต่อันนี้ก็ได้
ใช่นาจะก็มาถึงใจสิแล้ว
ถ่ายแต่อันนี้ก่อนก็ได้ถ่ายแต่อาหารก่อนก็ได้ถ่ายวิดีโออืม เอาเลย
โอ้ถ่ายวิดีโอไว้
อืมแล้วก็บอกน้ำจีแล้วก็ใส่ดิเอาเหมือนนี่นี่
เดี๋ยวก็ไปลงใน
เอาไปนี่เลย
มีหยังแหน่เออมีหยังแหน่
โอ้ ย อยากโพสรูปปูแท้รูปดำมาคุ้ง
จักสิบจัก
นี
เอ
แล้ว
อ
่
น้อง
อืม
เอาเอาข้าวโพดกันเลย
หน่อยลองมือเสร็จแล้วขอยก็อยากโพสรูปปูแท้รูปดำมาคุ้ง
เขาถ่ายรูปอยู่
จะไปร้านยา
สองสองสีพี่น้อง
นี่ละนี่ละอ่ะ
เธอจะไปไหน ร้านยา
ไปเปลี่ยนยางได้ไหน
เธอก็ไม่ได้กินสิ
ไปเปลี่ยนยางข้างไหนร้านไหน
เธอจะไปเปลี่ยนยางเหรอ
รถคันไหน
เป็นยางแจ๊ด แจ๊ดตาแจ๊ดเทา
อ๋อ
ไปตอนนี้เลยเหรอ
สลับกันบ่
ไปธุระขั้นเลยบอก
นึกว่าเราจะไปใส่แม็กขาวเรา
นั่นแหละเธอ
เราจะใส่
กินก่อน
ก็เอาแก้วไปเลย
นี่จะบอกแม็กขาวเราดิ คอยนึกว่าเราจะไปใส่แม็กขาวได้ยัง
แฝดแฝดเดี๋ยวกับน้อง
ไม่ใช่แกอยากได้ยางถามแกดิพี่จะเอาใส่แม็กขาวหรือว่าแม็กนี้
บอกคือกัน ความเหมือนกันตรงไหนคะ
หืม
เขาบอกให้เธอแต่
เหมือน ไหน
ก็เหมือนกัน
ขึ้นวางมาไว้
ผมก็เหมือน
ลูกเอง
อืม
ยางยี่สามพี่จะเอาใส่แม็กอันไหนแม็กขาวที่บ้านพี่
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
เออ ลงเราบ่นั่นว่าเป็นไหนสดอยู่
ไม่บอกใส่ยางมาไว้คือ
นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าใช่ไหมพี่พี
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กินยัง เราเราเราคลิปหน้าเดี๋ยวลุงจะพาเล่าเราเล่าเองดีกว่าเรื่องผีนะ เล่า YouTube เลย
ใช่ ใช่
ลงเป็นคลิปลง YouTube แล้วก็ลง
เดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันเอ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้สิเราจะไม่ว่าง
ทำไม
เผื่อไม่ว่างไง
อืม
รอคลิปหน้าเจอกัน
อืมจับเบิกหัวมากอก
เล่าเรื่องผีนะคะมีกี่เรื่องคะ
อืม เป็นสิบ
เป็นสิบเรื่อง
อืม
ไปเข้าใจแล้วไป
นะคะ
เราจะเอายางใส่นี่ก่อนนี่เราไปเห็นเองทีเดียวนะ
อ๋อไม่ใช่ก่อนอะไรเลย
เอากันเรื่องของเราแล้วมั้ง
ยากเสีย
เราเอาแก้วน้ำเธอไปด้วย
กินคำหนึ่งก่อน
ใช่ไหม
หมดแล้ว
เที่ยวเที่ยวไม่พอไหม
เฮ้
อุ้ยเผ็ดแค่ก่อนนะเอา
อุ้ยกระดิ่งเรื่องเผ็ดเผ็ดกระดกกระเดือดเลย
อุ้ยแต่ยังไม่เผ็ดเผ็ด
ตามแนวพริก
เถียงกันแหละครับซ้อมพี่น้อง
ตามแนวพริก
ทำหมกพริก
อืม
ข่อยว่าได้กินเดี๋ยวข่อยจะกินข่อยถ่ายคลิปข่อยอยู่
แต่ที่ตามเพชรอะไรคือพอใส่ตะบกพริกใส่หาจะแตกบ่บกหุ่งค่ะ
<laughs>
แต่ยังบอกว่าอยากกินเผ็ดเผ็ดเนาะ
แม่แม่มันลิขสิทธิ์เป็นบุ๊กหรือเปล่าเนี่ย
บริสิบริสิบอได้ อืม แซ่บคัก
นัว
อืม นัวแห้ง
แต่ยังว่าอยากกินเผ็ดเผ็ดแซ่บ
โอ้ยหนูประกล้าศกินแล้วอย่างของตามส่วนเต็มมาที่นี่
โอ้ย เพชรไปซื้อเบียร์มากินกันเด้อ
เนี่ย น้ำซ่าน้ำซ่า
ไปซื้อสร้างมากินกัน
เจ๊กมวยมีฟอง
พูดจาก็เลยจะได้ออกพรรษาก่อนสองมื้อ
อืม มูสาก็ออกกว้างก็ได้ตัวจะเป็นหยังเพิ่นบ่ว่าหยังดอก
นี่อยู่นี่ว่าพี่ค่ะว่าพี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตั้งใจว่าสิบ่กินเด้
บ่สบาย
มันบ่จากการบ่สำบายมันก็เลยบ่คิดอยาก
อืม
เออเสื้อแดงนี่บ่สบายไงคืออยากคือเก่า
ครับพอมากันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ
ข้าวโพดหวานหวาน